โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเครื่องประดับทองคำแล้วกันนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมก็เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาจากความต้องการของน้องๆแหละนะครับมีน้องๆคอมเมนต์มาก็อยากให้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องเครื่องประดับนะครับที่เป็นเซตที่มันเป็นทองคำอะเนาะเฉพาะเซตทองคำนะเนี่ยเซตเนี่ยให้ดู หน้าตาเป็นแบบไหนเอ่ย เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เข้าไปที่เครื่องประดับเนาะแล้วกดไปที่อัปเกรดนะฮะ ไปที่รูปภาพนะเนี่ยชุดประดับตรงเนี้ย เนี่ยที่ประดับทองคำตรงเนี้ยนะครับผมมันก็จะมีหลายเซตมากเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด8เซตเนาะก็เดี๋ยวเรามาอธิบายแล้วกันว่า เซตประดับแต่ละเซตเนี่ยนะครับ มันให้ข้อดีมันจุดเด่นมันคืออะไรดีกว่าแล้วก็โปเกมอนสายไหนควรจะใส่นะครับผมอะไรประมาณนี้เราจะไม่พูดถึงบัวแดงนะเพราะว่าผมยังไม่ปลดล็อกเหมือนกันบัวแดงเนี่ยมันค่อนข้างไกลตัวเนาะ ประดับนะครับเดี๋ยวผมพูดประดับพื้นฐานก่อนแล้วกัน เซตพวกนี้นะครับประดับพื้นฐานเนี่ย อันนี้คือทุกคนต้องทำให้ได้สีทองแบบนี้ใส่ไปก่อนนะครับใส่เป็นเซตนะฮะเพื่อได้ stat อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีกล่องประดับมากพอเนี่ยเรามาทำเป็นทองคำกันนะครับผมอันนี้ผมอ่านว่าทองคำเนาะถูกป่ะ อ่านเป็นทองคำแล้วกัน โอเคนะครับก็มาเริ่มกันนะครับที่ประดับเซตแรกนะครับก็เป็นเซต Supreme นะฮะเซต Supreme เนี่ยนะครับเป็นเซตที่ยอดนิยมแล้วกันผมจะบอกว่าทำไมถึงยอดนิยมเพราะว่า ถ้าสังเกตนะครับประดับขั้นสูงเนี่ยเขาจะมีเลเวลจำกัดนะฮะอยู่ที่95นะครับอุปกรณ์95เหมือนปะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโปเกมอนที่จะใส่ได้เนี่ยจะต้องมีเลเวล95เลย นะครับถึงจะใส่ได้เนาะแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเป็นเซต Supreme เนี่ยมันไม่ต้อง95ก็ได้มันแค่เลเวล1ก็ใส่ได้นะครับผมโอเค สำหรับเซต Supreme เนี่ยครับมันจะชอบมีมาให้เราแลกนะครับในกิจกรรมปาฏิหาริย์ทุกวันศุกร์อ่ะมันจะมีให้เราแลกนะครับเมื่อศุกร์ก่อนก็มีนะครับผมสำหรับเซต Supreme เนี่ยนะครับ เป็นประดับทองคำเซตเริ่มต้นแล้วกันนะครับก็จะบอกว่านะฮะใส่ได้ทุกธาตุ ทุกสายเลยไม่ว่าจะเป็น โจมตีป้องกัน สาย sup สาย buff ได้หมดนะครับผมตรงนี้ แล้วก็จะบอกว่าประดับเซต Supreme เนี่ย มันไม่มีประดับบัวแดงนะ ก็ผมมองว่าเป็น ชุดประดับเซตสมดุลแล้วกัน ในนี้มันจะเขียนว่า ถ้าเราใส่ครบเซตเนาะ จะได้พลังโจมตี 15% speed 15 แล้วก็เลือด 15 นะครับ แล้วมันจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ก็คือได้ cri 5 นะครับผม แล้วก็ cri 10 แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ Fight Master 1 อันนี้สร้างความเสียหายเมื่อต่อสู้ 10% แล้วก็ลดความเสียหายต่อสู้ 10% ส่วน Master 2 เนี่ยนะครับ สร้างความเสียหายต่อสู้ 25% แล้วก็ลดความเสียหายต่อสู้ 25% เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับก็คือมันมีทั้งลดพลังโจมตี ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือเราถึกขึ้นแหละ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีตัวเราเองติด cri ด้วยก็คือ อย่างที่ผมบอกเนาะมันก็เป็นสายสมดุลแหละนะครับ ปกตินะครับเซตนี้เนี่ยนะครับที่เขาใส่กันนะ ก็จะเห็นว่าใส่ในตัวของพวก คิวเลมยูโนวาเนี่ยใส่กันเยอะนะครับ เพราะเป็นประดับเซตเริ่มต้นเนาะแล้วก็ให้ability ที่ดีนะครับต่อตัวโปเกมอนด้วยนะครับ ตรงนี้ ผมมองว่าเป็น ประดับเซตสมดุลแล้วกันใส่ได้ทุกธาตุทุกทีม ทุกสายเลยนะครับ ตรงนี้ต่อมานะครับประดับเซตที่2เนี่ยนะครับ เป็นประดับ Eternal นะ คือจริงๆผมลืมพูดไปนะครับ มันก็จะมีSupreme Pendant นะครับ Supreme Coat นะครับ แล้วก็ Supreme Boot อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น Eternal Eye ก็จะมีพวก เครื่องประดับ ป้องกันรองเท้าเนาะ ผมจะพูดแค่อย่างเดียวแล้วกันเนาะ เพราะ stat มันเหมือนกันEternal Eye เนี่ยนะครับ เซต Eternal Eye เนาะ ก็จะเป็น เซต Eternal Eye สำหรับโปเกมอนสายแท้งนะครับผม ก็ให้อะไรบ้างล่ะ หลักๆนะครับจะให้พลังป้องกันนะครับ ป้องกัน def นะ เป็น def กายภาพนะครับ 20% แล้วก็ให้พลังโจมตีด้วยเวท 20% แล้วก็ speed 15 เลือด 15 เนาะ อันนี้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือจะมีความเหนียวคือ เพิ่มค่า endure ความถึกอะนะครับให้กับตัวโปเกมอนเนาะ แล้วก็จะมี Protect 1 เนี่ยนะครับ ความเสียหายที่รับใน turn แรกเนี่ยจะลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม Protect 2 เนี่ยนะครับ ความเสียหายใน 2 turn แรกจะลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วก็ Protect 3 เนี่ยความเสียหายใน 3 turn แรกเนี่ยจะลดลงครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับ Eternal Eye เนาะก็เอาไว้สำหรับ ใส่ให้กับโปเกมอนสายแท้งนะครับผม ปกติสายแท้งนะครับที่เห็นเล่นกันแบบชิวๆ basic basic เลยก็จะเป็นพวกไคโอกากราดอนเลจิอะไรพวกนี้นะพวกตระกูลเลจิไอซ์นะครับที่มัน รับมือรับเท้านะครับรับถึกอะไรพวกนี้นะครับก็ใส่ได้เลย แต่คราวนี้เนี่ยนะครับประดับ Eternal Eye เนี่ยนะครับ มันมีข้อเสียหนึ่งทุกคนเห็นไหมนะครับมันจะเขียนว่า1 turn 2 turn 3 turn เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรามองถึงค่า max เลยแล้วกัน3 turn พอผ่าน3 turn นี่คือตัวบางเลยนะครับบอกแค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการที่เราใส่ Eternal Eye นะครับให้กับโปเกมอนสายแท้งเนี่ยตัว damage ที่อยู่ในทีมเรานะครับจะต้องจบภายใน3 turn เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราไปจบหลัง3 turn เนี่ยตัวแท้งจะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่า turn ที่ 4 มันจะไม่ถึกแล้วนะครับ ability protect จะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามให้จบภายใน3 turn นะนี่คือข้อเสียนะครับ เกิน3 turn ตัวบางเลยนะตรงนี้ ต่อมานะครับประดับเซตถัดไปนะก็เป็นในส่วนของประดับ War King นะฮะในนี้มันเขียนว่า O ช่างมันนะครับแต่จริงๆมันคือ War King นะฮะ เซตประดับ War King นะครับก็ให้ stat พลังโจมตีกายภาพเวท 15% speed 15% แล้วก็เลือด 15% ประดับนี้นะครับเป็นประดับสายคีนะมันให้คีตั้ง 10% เลยนะครับผมเป็นประดับสายคีเป็นประดับสายเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ทำให้นะครับเราสามารถที่จะจบ kill ศัตรูได้ภายใน 3 turn แรกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามาดู stat มานิดนึงนะฮะนี่ครับ ความเสียหายใน turn แรกบวก 50% เห็นไหมครับ ความเสียหายใน2 turn แรก 50% ความเสียหายใน3 turn แรก10เพราะฉะนั้นนะครับข้อดีของมันก็คือเราจะต้องจบคือข้อดีของมันคือมันจะเพิ่ม damage แรงถึง 50% เลยแต่ข้อเสียก็คือต้องจบภายใน3 turn นะถ้าเกิน3 turn จะตีโคตรเบาเลยนะครับผมปกตินะครับเซต War King เนี่ยเขาจะใส่กันกับพวกตัวทำ damage นะครับก็จะมีพวกใต้ดินนะครับ monster ใต้ดินมิวทูเกราะอะไรประมาณนี้นะครับเรคอซ่านะครับหรือตัวอื่นๆก็เลยก็ตามนะครับที่ทำ damage แรงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผม นี่คือข้อดีนะก็คือข้อดีคือมันตีแรงนะครับ 50% ใน3 turn แรกนะข้อเสียก็คือเกิน3 turn จะตีเบามากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยประดับเซตพวกนี้นะครับ อาจจะมีโปเกมอนอยู่จำพวกหนึ่งนะครับที่ ไม่แนะนำให้ใส่ War King ก็เป็นพวกโปเกมอนที่มันจะต้องกด buff ก่อนอะเสมออะ พวกยกตัวอย่างเช่นพวกเรจิไอนะครับมันเปิด buff ถึกก่อนเงี้ยไม่แนะนำเพราะว่า turn แรกต้องตีเลย turn 2ต้องตีเลย turn 3ต้องตีเลยนะครับเราจะไม่มาเปิด turn 1เพื่อเปิด buff เพราะมันจะเสีย turn ถูกไหมครับพอมันเสีย turn เนี่ยability ของตัว War King เซต War King เนี่ยจะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพเนาะ อย่างพวกโฮก็เหมือนกันมาถึงเราชอบเปิดไอ้ safeguard อะไรสักอย่างว่าที่เปิดอมตะนะอันนี้ก็คือเสียรอบไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมาะสำหรับตัวทำ damage จริงๆมิวทูเกราะใต้ดินตัวที่มันไม่ต้องเปิด buff อะมาถึงเราตีเลยมาถึงเราตีเลยถูกไหมครับ ภายใน3 turn เท่านั้นเนาะตรงนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นเซตประดับ Persistent นะครับเซตประดับ Persistent เนี่ยนะครับก็เป็นเซตประดับ สาย cri อีกเซตหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเพิ่มความโกรธด้วยนะครับผมปกติแล้วเนี่ยนะครับ เซตประดับ cri หรือเพิ่มความโกรธเนี่ยนะครับจะสามารถนะครับ จุดเด่นของมันเลยก็คือจะใช้กับ โปเกมอนที่ ต้องการใช้ ulti ไวๆนะครับถ้าเป็น ulti สาย sup เนี่ยก็จะมองเป็นพวกเซเลบีอะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็น ulti สาย damage เนี่ยผมก็มองให้เป็นยูโนวาแล้วกันเพราะว่า ulti ยูโนวาพวกใต้ดินเนี่ยมันปล่อย ulti แรงใช่ไหมครับอย่างเงี้ยมันเขียนไว้เลยว่าสร้างความเสียหายนะครับ critical 20%แล้วก็นี่ครับเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับได้ความโกรธเลย 30% นะ เนี่ยอันเนี้ยความเสียหายที่ได้รับ จะเพิ่มความโกรธอีก 10% ถูกไหมฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายจะคีแรง 3% แล้วก็สะสมถึง 99% เพราะฉะนั้นเนี่ยประดับนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ให้กับตัว damage นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราใส่ให้ยูโนวาเนี่ยนะครับมันได้ทั้ง cri นะครับได้ทั้งความโกรธนะแต่ถ้าเกิดเราใส่ตัว support เช่นเซเลบีเนี่ยมันก็จะออกโล่อมตะได้บ่อยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือประดับ persistent นะ ถัดไปนะฮะ ถ้าข้อมูลในผิดพลาดประการใดก็แย้งกันได้เลยนะครับอันนี้ เราอธิบายตามที่เราเคยใช้งานแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นประดับเซต Primal Pendant นะฮะ ประดับเซต Primal Pendant เนี่ยนะครับ ก็ไอ้ stat พื้นฐานผมไม่พูดถึงแล้วกันไอ้ 20% 15% นะ ผมพูดคุณสมบัติพิเศษเลยแล้วกันนะครับผม ประดับเซต Primal Pendant เนี่ยจะเป็นประดับเซต เหมาะสำหรับนะครับโปเกมอนสายควบคุมนะครับ เพิ่มฮิต นะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับโปเกมอนพวกที่เป็นยักษ์เขียวอะนะครับ ยักษ์เขียวที่เราต้องการให้มัน control ให้เป้าหมายติด มึนงงอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ Primal Pendant เนี่ยเป็นตัวชูโรงได้นะครับ มันจะให้ฮิต 10%นะครับ แล้วก็พวกโปเกมอนที่ตีไม่ค่อยแม่นอ่ะก็ใส่ Primal Pendant ได้นะครับ เช่นตัวพิกาชูอ่ะที่มันตี 70% อ่ะความค่าฮิตอะเนาะสามารถใส่ Primal Pendant ได้นะครับ นี่ครับให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมี ability ครับการ์ดนะครับคือความเสียหายที่ได้รับ จะลดลง 10%นะครับ My Leader นะครับ ทุกครั้งที่ได้รับความเสียหาย จะเกิดผลลดความเสียหาย 50% 1 turn ก็คือถึกขึ้นอ่ะนะครับ แล้วก็นี่ครับทุกครั้งที่ออก skill นะครับ จะเพิ่มฮิต 5%สูงสุดถึง 50 หลักๆเลยก็คือมันจะเพิ่มฮิตนะครับ ระบบควบคุมทำให้แม่นขึ้นนะฮะ ควบคุม skill debuff แล้วก็ตีแม่นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้สำหรับเซต Primal Pendant นะฮะ ถัดไปนะครับจะเป็นประดับเซต Deity นะครับ ประดับเซต Deity เนี่ยนะครับจะเหมาะสำหรับสายแท้งนะครับผม แน่นอนครับสายแท้งเราพูดถึง Eternal ไปแล้ว แต่ว่า Deity เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในประดับเซตสายแท้งที่ค่อนข้างดีนะครับผม ก็ลักษณะเนี่ยนะครับ มันก็จะให้ ability ปกติเลยพื้นฐาน มันจะมี ability guard นะครับผมก็คือความเสียหายในฉากตัวลบ 10%นะครับ แล้วก็มี Head Strong นะครับ ก็เมื่อเลือดต่ำกว่า 30%จะมีผลพลังป้องกันลึกลับ ก็คือจะไม่ติด debuff ใดๆเลย แล้วก็นี่ครับ Super Guard นะครับ จะเพิ่มผล Protect นะครับ ความเสียหายจะเบาลง 30%นะครับ ทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายโอกาสหลบหลีกจะเพิ่มขึ้น 3%สูงสุด 30 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประดับเซต Deity Eye เนี่ยนะครับจะเป็น ประดับเซตสายแท้งโดยสมบูรณ์นะฮะยิ่งเลือดน้อยยิ่งกันสถานะได้ดี เพิ่มอัตราการหลบหลีกได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนะครับโปเกมอนที่แนะนำนะครับ ก็แนะนำให้เป็นพวกโฮโอใส่ดีนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นประดับเซต มหากาพย์แล้วกัน ก็จะเป็นเซต Thunder และ Ho-Oh นะครับสองอันข้างล่างเนี่ยมันเป็นประดับเซตที่ทำออกยากมากๆนะครับผมไม่ค่อยติดอ่ะง่ายๆเลยถ้าใครได้มาก็โคตรโชคดี ส่วนใหญ่นะครับมันจะมีมาขายให้แลกในกิจกรรมปาฏิหาริย์อันนี้ถ้าเกิดใครถึงก็แลกได้เลยนะครับโคตรดีนะครับประดับนี้เรามาพูดถึงประดับ Thunder ก่อนละกัน ประดับ Thunder เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของประดับที่เน้นนะครับเป็นประดับ speed อะเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม speed นะครับผม ก็เป็นเพิ่ม speed ต้นเกม damage ต้นเกมนะครับผม แล้วก็ จะทำให้นะครับ อันนี้จะบอกกันเลยนะครับว่ามีน้องๆสงสัยว่าเฮ้ยทำไม โปเกมอนมี skill โจมตีสาย ตีเดี่ยว แต่ว่าทำไมตีแล้วออกตีกลุ่ม เพราะว่าเขาใส่ประดับเซต Thunder ครับ ประดับเซต Thunder เนี่ยนะครับจะทำให้โปเกมอนที่ตีเดี่ยวกลายเป็นตีกลุ่ม โอเคไหม แล้วก็โดน damage ทุกตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ability แฝงข้างในเนี่ยนะครับจะมีนะครับ การต่อสู้ turn แรกเนี่ยจะเพิ่ม speed เลย 20%นะครับ แล้วก็ Thunder Blow เนี่ยทุกครั้งนะครับ ที่ ตีโดนจะมีโอกาส 30%นะครับ สร้างความเสียหายแล้วก็เพิ่ม speed เพิ่มเติมอีก 20%แล้วก็นี่ครับ 3 turn แรก speed 20%นะครับ แล้วก็โอกาสเกิดนะครับโบนัส speed 50%นะครับ speed จะเพิ่มขึ้นอีก 30%เพราะฉะนั้นนะครับ ประดับนี้ครับจะเป็นประดับ speed นะครับ เร็วมากๆนะครับ เอาไว้ตีแล้วก็ทำให้ตีเดี่ยวหรือเป็นตีกลุ่มได้ แล้วก็เพิ่ม damage เล็กน้อยนะครับผมตรงนี้ถือว่าเป็นประดับที่พิเศษมากๆนะครับผมมีแต่คนต้องการง่ายๆเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นประดับเซตสุดท้ายละที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประดับเซตโฮโอประดับเซตโฮโอครับเป็นประดับหายากอีกชิ้นหนึ่งนะครับโฮโอ Heart นะ ประดับนี้ครับจะมีความสามารถพิเศษก็คือ จะฟื้นคืนชีพนะครับโปเกมอนที่ตายแล้วแล้วก็ได้เลือดเต็มนะครับผม คราวนี้เนี่ยนะครับถามว่าโฮโอเนี่ยใส่กับใครได้บ้างล่ะนะครับ ใส่ได้กับโปเกมอนทุกตัวเลยนะครับใส่โฮโอได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยตายแล้วฟื้นคืนชีพได้นะครับมันดีไหมล่ะถ้าเกิดตายแล้วฟื้นคืนชีพได้นะครับโปเกมอนทุกตัวสามารถสวมใส่ได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับ ability แฝงก็จะมีพวก critical 10%นะครับแล้วก็มีEvaluating นะครับตัวนี้โปเกมอนสามารถต้านทาน ulti ได้ 1 ครั้ง เลือดจะเหลือ 1 ขีดโอเคไหมครับก็คือจะไม่โดน จะไม่ถูกตายภายในครั้งแรกถูกไหมครับสมมติเราโดน ultimate แรงๆเลยปกติมันต้องตายแต่ว่ามันจะเหลือเลือดไว้1ก็คือมันยังไม่ตายอ่ะนะครับผม แล้วก็Blood Battle นะครับก็คือเมื่อนะครับเลือดเหลือ 30% นะครับความเสียหายนะครับในการตีจะแรงขึ้น 50% คล้ายๆ skill Berserk อะนะครับตรงนี้ แล้วก็ Revival นะครับก็อย่างที่ผมบอกคือต้านทาน ulti ได้ 1 ครั้งเหมือนตายแล้วฟื้นคืนชีพอะแล้วก็เลือดเต็มอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลครับก็เป็น เซตประดับนะครับที่ผมจะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับก็มีเท่าไหร่3 6 7 8นะครับก็คิดว่าน่าจะ ถูกใจใครหลายๆคนนะครับน้องๆที่สอบถามกันมาก็ ทางช่องก็ได้ทำคลิปนะครับแนะนำกันแล้วนะครับผมก็ลองนะครับเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับก็ทำไม่ยากนะวิธีทำประดับให้เป็นทองคำตัวนี้ผมมีคลิปสอนอยู่แล้วทำตั้งแต่ประดับขาวมาถึงตัวนี้ทำได้หมดเลยนะครับทำแบบประหยัดด้วยนะครับไปย้อนดูคลิปทำประดับได้แล้วก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับว่าที่ผมอธิบายไปเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับตัวไหนบ้างสายไหนบ้างเนาะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ